สวัสดีครับวิเคราะห์กราฟทองคำนะครับวันที่ 12 กันยายนกันนะครับผมนะฮะ เมื่อวานนี้นะครับก็เป็นอย่างที่คาดนะครับว่าไม่สามารถที่จะผ่านนะครับ เส้นสำคัญของเราได้นะครับก็คือโซน 2528 2529 นะครับก็มีการ reject ราคาลงมาเหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้ก็ยังอยู่ที่นะครับราคาประมาณ 2511 2512 นะครับแต่นะครับเขาก็ไม่สามารถที่จะหลุด trend line ของ day ได้เหมือนกันนะฮะยังเกาะอย่างเหนียวแน่นนะครับนะฮะก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะไป all time high ได้นะครับอาทิตย์นี้หรือเปล่าหรือว่าเขาจะหลุดตรงนี้ลงไปนะครับก็ยังเป็นจุดที่เป็นจุดเขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ในกรอบนะครับนะเหมือนเดิมนะครับนะครับอยู่ในช่วงเวลากรอบกว้างๆนะครับระหว่าง25 2528นะครับจนถึง2486นะครับยังอยู่ในกรอบนี้นะครับมาหลายวันกันแล้วนะครับผมนะครับวันนี้ผมก็ยังมองว่ามันก็น่าจะอยู่ในกรอบนี้เหมือนเดิมครับเราอาจจะต้องเล่นนะฮะ ในกรอบตรงช่วงนี้ไปก่อนนะครับแล้วหาจังหวะเข้าใน time frame เล็กกันนะครับเดี๋ยวย่อยไปดูใน time frame ของ H4 กันนะครับ time frame ของ H4 เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมนะฮะ เมื่อวานนี้ใช่ไหมครับนะเขาก็มีการดันราคาขึ้นไปนะครับจากราคา2 4ประมาณสัก25นะครับ ที่เขาได้ย่อลงมาเมื่อวานนี้เนาะนะครับก็ประมาณที่ 2500นะครับก็ดันขึ้นไปถึง 2529 ตีละ2530แล้วกันนะฮะก็ประมาณสัก 3,000 จุดนะครับผมแล้วเขาก็กลับตัวลงมานะครับอย่างสมบูรณ์นะครับถือว่าโอเคครับก็ย่อลงมานะครับย่อลงมานะครับ ถือว่าย่อลงมาอย่างสวยงามนะครับ นะครับทีนี้นะครับก็ลองมันมีอะไรให้เราเห็นไหมครับก็คือตอนนี้ครับมันมี FVG กว้างๆนะ FVG กว้างๆนะครับซึ่งเขาอาจจะต้องมาเคลียร์ให้สมบูรณ์ก่อนนะครับก็คือ 2520 แต่ถามว่านะครับมีโอกาสที่เขาจะมาถึงไหมมีนะครับที่เขาจะกลับขึ้นมาเคลียร์อีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนตัวผมมองว่า วันนี้นะเขาน่าจะย่อลงไปก่อนนะครับน่าจะย่อลงไปก่อนแล้วก็มาติดที่ประมาณสัก08นะครับ08แล้วถึงจะกลับไปเพราะฉะนั้นจุด B นะครับที่สวยๆก็คือ08นี่เองนะครับสามารถที่จะ B ได้เมื่อเขามาแตะถึงนะครับถ้าหลุดตรงนี้ได้นะครับยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะ B ขึ้นไปได้เดี๋ยวเราไปหากันใน time frame ของ H1 นะครับนะแต่ส่วนแนวต้านนะครับแนวต้านผมยังมองจุดเดิมนะก็คือประมาณ2728นะครับตรงนี้ราคาเดิมเหมือนเดิมนะเป็นแนวที่แข็งแกร่งมากครับแต่ถ้าหลุดตรงนี้ไปได้นะครับก็อาจจะขึ้นไปค่อนข้างรุนแรงเนาะเดี๋ยวหาจุด B กันใน time frame H1 ย่อยเป็น time frame ของ H1 นะครับมีจุดที่จะหาจุด B ได้ไหมเอ่ยนะครับจะหาจุด B ได้ไหมใน08แล้วนะครับนะฮะ ในกรอบแน่นหนานะครับ ตอนนี้นะครับย้อนไปทางซ้ายซิมีอะไรให้เราเห็น มีอะไรไหม เนี่ยเขามาเคลียร์ FVG สวยงามนะเมื่อคืนนี้ครับเขาลงจากมาปั๊บแล้วเขาทำ FVG ที่เราเห็นใช่ไหมจริงๆ FVG ที่เขาต้องมาเคลียร์นะครับของ H1 นะครับมีตรงไหนเอ่ยนะครับใครตีเป็นบ้างนะครับนี่นั่นเองครับ FVG ที่เขาต้องมาเคลียร์ให้ถึงนะครับประมาณโซนนี้นะ2520นะแต่เขา reject มาไม่ถึงอีกประมาณ100จุดเท่านั้นนะฮะเกือบจะเอา FVG แล้วเนาะนิดเดียวเท่านั้นในตรงนี้นะครับก็เลยมีการย้อนลงมาถามว่าตรงนี้เขามาถึง FVG โซนไหมก็ถือว่ามาถึงนะครับขายได้แค่100จุดผมจะโยนให้ <laughs> นะครับก็ยังโอเคนะครับตรงนี้นะครับอ่ะ ทีนี้จุด B จุดที่2จุด B จุดที่2นะครับเรามาดูกันนะครับ ยอมดูเลยนี่ไงครับเราเจอจุดแล้วจุด B ที่2นะครับตรงนี้เป็นสวยงามมากเลยนะครับก็คืออันแตนนะก็คือ 2,500 เหมือนเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นจุด B ที่2เราสามารถที่จะ B 2,500 ได้ครับนะครับก็ผมใส่กรอบตรงนี้ไว้ให้เผื่อใครจะ แคปเนาะนะครับเผื่อใครจะแคปไว้ดูนะจุดเข้านะครับนี่นะ2499 2500จุด B นะครับ จุด S นะครับผมเปลี่ยนสีแดงก่อนจุด S นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะจุด S นะครับจุด B นะครับ2จุด B 2จุด S 2ผมให้เอาไว้ตรงนี้นะครับก็คือ4จุดแล้วกันเนาะนะครับสำหรับวันนี้นะผมมองว่าไม่น่าจะหลุดได้ยาวครับเอาแค่ตรงนี้ก่อนนะครับแต่ถ้าหลุดมาได้นะครับจุด B ตรงนี้ก็คือยังอยู่ในกรอบของ2490เหมือนเดิมนะครับนะแล้วก็2473นะครับถ้าเขา หลุดมาได้จริงๆนะแต่ผมมองว่ามันยากครับ ยากครับเอาแค่กรอบกว้างๆนี้ก่อนแล้วกันเนาะนะครับตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคไหมตรงกรอบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ